กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ สอง ของรายการ Live National by Yamaha เรามีความรู้ถึง สอง เรื่องมานำเสนอกับคุณผู้ชม นั่นคือการเจาะลึกวิธีปรับโช้คอัพ OHLINS ใน Yamaha XMAX Tech Max ไปกันเลยค่ะ
โช้คอัพหลัง Öhlins ที่ติดตั้งใน XMAX Tech Max มีความเจ๋งยังไง โช้คอัพชุดนี้มีการออกแบบพัฒนาร่วมกับ Öhlins แบรนด์โช้คอัพชั้นนำระดับโลก เพื่อให้ได้การปรับตั้งค่าต่างๆ ที่เหมาะกับการขับขี่ XMAX โดยเฉพาะ สามารถปรับได้แบบ Full Adjust ปรับตั้งค่าได้ดังนี้คือ หนึ่ง Compression Adjustment ปรับตั้งค่าความหน่วงระยะยุบ ปรับได้ สิบสอง ระดับ หมุนตามเข็ม ยุบตัวช้า หมุนทวนเข็ม ยุบตัวเร็ว สอง Preload Spring Adjustment ปรับตั้งค่าความแข็งและอ่อนของสปริง หมุนตามเข็ม ตัวสปริงยืดขึ้นสำหรับการรับน้ำหนักบรรทุกน้อย หมุนทวนเข็ม ตัวสปริงหดลง เหมาะสำหรับการรับน้ำหนักบรรทุกมาก สาม Rebound Adjustment ปรับตั้งค่าความหน่วงระยะยืด ปรับได้ สิบหก ระดับ หมุนตามเข็ม ลดค่า rebound คืนตัวช้า หมุนทวนเข็ม เพิ่มค่า rebound คืนตัวได้เร็ว
ข้อมูลความรู้ยังไม่จบนะคะ มากันจุกๆให้กับคุณผู้ชม เรื่องต่อไปนั่นคือเรื่องของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ automatic ในฤดูฝน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นั่นคือเรื่องของการดูแลรถจักรยานยนต์ โดยเฉพาะในเรื่องของรถ automatic ในหน้าฝนนั้น เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมควรจะต้องหมั่นตรวจเช็คอะไรบ้าง คุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ
เตรียมความพร้อมรถจักรยานยนต์ automatic ให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มสมรรถนะในฤดูฝน ตรวจสอบไฟหน้าไฟท้ายและไฟต่างๆ ควรส่องสว่างและเห็นได้อย่างชัดเจน ตรวจสอบผ้าเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมปริมาณน้ำมันเบรกว่าเหลืออยู่มากหรือน้อยเพียงใด ตรวจสอบลมยางตามค่าที่แนะนำ สังเกตง่ายๆ โดยดูที่สติกเกอร์ที่ติดอยู่ด้านใน U-Box ใต้เบาะหรือในสมุดคู่มือเช็คสภาพยางรวมถึงดอกยางว่ามีคุณภาพเหมาะสำหรับการขับขี่หรือไม่ และเปลี่ยนเมื่อหมดสภาพ หากมีความจำเป็นต้องขับผ่านถนนที่มีน้ำท่วมสูง ให้รีบนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านโดยเร็วที่สุด สนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ Yamaha ลงทะเบียนเจ้าของรถเพื่อให้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน ให้เช็คระยะพร้อมติดตามข่าวสารทุกช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Yamaha ได้เลย